กรณีลูกค้าของอาจารย์รายนี้นะคะ ใครจะคิดว่า จากบ้านที่เคยเช่าอยู่อาศัยเป็นระยะเวลา ยาวนานถึง สิบหก ปี อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังไม่มีโอกาส แต่หลังจากจัดฮวงจุ้ยกับอาจารย์จูน ลูกค้าได้เป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวหลังนี้ค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่า ซินแสดูฮวงจุ้ยจะไม่รับดูลูกค้า ที่มองดูแล้วโอกาสจะประสบความสำเร็จยาก แต่สำหรับอาจารย์จูนแล้วนั้น ถ้าลูกค้ามีความมุ่งมั่น และเป็นคนดีกตัญญู รู้คุณคน และมีความศรัทธาในศาสตร์ฮวงจุ้ย และศรัทธาในตัวอาจารย์จูน อาจารย์จูนก็รับดูฮวงจุ้ย ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้ารายนี้โทรมาหาอาจารย์ บอกว่าอาจารย์คะ หนูเห็นอาจารย์จัดฮวงจุ้ยให้กับเจ้านายหนู แล้วเจ้านายหนูก็เฮงขึ้นดีขึ้น หนูก็เลยอยากจะเฮงเหมือนเจ้านายค่ะ แค่มีชีวิตที่ดีขึ้นหนูก็ รู้สึกดีและโอเคแล้วค่ะ หนูต้องทำอย่างไรบ้างคะ คือหนูอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองจริงๆเหมือนคนอื่นเขาค่ะ หนูก็เช่าบ้านหลังนี้มาตั้งสิบหกปีแล้วนะคะ แต่หนูก็กลัวอาจารย์จะไม่มาดูให้หนูค่ะ สภาพบ้านของลูกค้าเป็นแบบนี้ ซึ่งอาจารย์ก็ไม่แปลกใจหรอกนะคะว่าทำไมลูกค้าติดต่อมาแบบเกรงว่าอาจารย์จะไม่ไปดูให้นะคะ ลักษณะหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นในรูปนี้ก็คือมีศาลพระภูมิอยู่ด้านหน้านะคะ มีน้ำพุอยู่สองบ่อ แล้วก็มีพื้นที่ว่างๆอยู่ส่วนหนึ่งทางด้านของปีกทางด้านฝั่ง ซ้ายมือ ที่ที่กำลังจะก่อสร้างเป็นออฟฟิศเล็กๆที่หน้าบ้านค่ะ เพื่อสะดวกในการที่จะทำงาน ซึ่งอาจารย์ก็ให้ระงับ การก่อสร้างทันทีค่ะ ส่วนสภาพภายในบ้านเมื่อเปิดเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้อยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ มีพ่อแม่ลูก อีกสามคน หนึ่งในสามคนเป็นเด็กพิเศษนะคะ พื้นที่ว่างที่ อาจารย์ไม่ให้เขาก่อสร้างต่อนั้น ที่ลูกค้าแจ้งว่าบริเวณนี้กำลังจะต่อเติมทำเป็นออฟฟิศเล็กๆลักษณะด้านบนเป็นดาดฟ้านั่งเล่นได้ โดยมีบันไดข้างอยู่ปีนขึ้นไป สาเหตุที่อาจารย์ระงับการก่อสร้างเพราะว่าขณะที่ลูกค้าเล่าให้ฟังนั้น อาจารย์ก็นิมิตเป็นภาพลูกชายของลูกค้าที่เป็นเด็กพิเศษ ตกลงมา อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ซึ่งในเวลาไม่นานต่อมา เจ้าของที่ดินก็มาไล่ที่ ลูกค้าบอกโชคดีนะคะที่ไม่เสียเงินทำต่อ หลังจากจัดฮวงจุ้ยตามที่อาจารย์แนะนำให้แล้วนั้นคลิปนี้อาจารย์จะไม่เน้นเรื่องวิธีการแก้ ปรับเปลี่ยนและการจัดฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้นะคะ แต่อาจารย์เน้นผลลัพธ์ค่ะ ลูกค้าแจ้งข่าวดีมาว่าถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชค ทำให้มีเงินเข้ามาใช้ในการปรับแก้ฮวงจุ้ย เริ่มมีสิ่งดีๆทยอยเข้ามาทั้งเงินทองและโอกาสดีๆ แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมาย คือได้รับโอกาสดีๆจากเจ้านายผู้แสนดีหยิบยื่นให้ นั่นก็คือ บ้านเดี่ยวเนื้อที่เจ็ดสิบแปดตารางวาค่ะ หลังนี้นะคะ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสอง ที่ซื้อมาและทำการตกแต่งใหม่ ให้มีความสวยงาม ดูทันสมัยขึ้นค่ะทั้งภายในและภายนอกบ้าน อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ของลูกค้าด้วยนะคะ และอาจารย์ภูมิใจกับฮวงจุ้ยอาจารย์จูน ที่สามารถ พลิกชีวิตคุณได้ด้วยนะคะ อาจารย์จึงคิดว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ เงินทอง ทรัพย์สิน โอกาสดีๆ ชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความสำเร็จ ความสุข ความรัก ความสัมพันธ์ที่ดี รวมไปถึงสุขภาพที่แข็งแรง ด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหม สนใจปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน อาคาร สำนักงาน ธุรกิจ ร้านค้า กับอาจารย์จูน เราไม่เน้นทุบรื้อ หรือต้องการฤกษ์ยามมงคล ในการประกอบกิจการใดๆ เลือกบ้าน เลือกทำเลที่ดิน หรือออกแบบแปลนบ้านใหม่ ให้ถูกหลักฮวงจุ้ยก่อนการก่อสร้าง และตรงตามความต้องการของลูกค้า สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ หรือ แอดไลน์ คิว อาร์ Code นี้นะคะ